ดีค่ะสวัสดีคุณ
บัดนี้
FC ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ
เอาอะไรก็กินน่ะ
มาดูย่าภาได้อะไรเยอะแยะเลยพ่อแม่พี่น้องดูดิ
ไม่ได้ซื้อเนาะ
โอ
เออ้
ย ว่ามัน10ต้นมะแมนว่าท่าน6 บวก 6เป็นเท่าไหร่วะ
6 บวก 6ก็เป็น12ไง
จะเอาเมื่อไหวบ่ล่ะ
เพราะว่าจะเอาใจรถมาตัว
เจ้าสิปลูกมื้อนี้บ่
บ่ ได้สอนมื้อนี้
เอา
อันนี้มันเป็นดอกอ่ะปลูกปั๊บก็เป็นหมาก
บ่คันเจ้าบ่ปลูกมื้อนี้ก็เอาออกลงไว้ขอยจะเมื่อให้น้ำหลัง เออ
เมื่อไหวหันอื่นมากกับปลูกโลด
บ่แม่นหยังดอกย่านว่าเอาเมื่อบ่ไหวอะนะเอาไว้นี่ข่อยสิเอาเมื่อน้ำหลังข่อยสิเอาใส่อันรถ
บ่ไหวก็ไป
ข่อยเมื่อน้ำหลัง เออ เดี๋ยวข่อยสิไปไว้เดินแล้วหั่นล่ะเออ
เขาสิเฮ็ดน้ำนี่น่าจะมาเอามาปลูก
หั่น ก็ฮู้อยู่ข่อยก็จะไปปาไว้ว่าเจ้าย่านจะเอาเมื่อบ่ไหวมึงแน่พ่อแม่พี่น้องพุ่นน่ะ เดี๋ยวก็ย่านมันคูลงมาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นเห็นกับเจ้ามาเห็นน้ำให้ลูกไส้หลาเพิ่น เพิ่นละสิเอาอันกกอันนี้ไปขนาดเลยเพิ่นน่ะ หัวหอมก็มีบ่ เฮ้
อันนี้ก็มากินเนาะ
บ่ หัวหอมมันนั่นแหมที่เอาไปปลูกหม่องใด
เออ เอาปลูกมันนั่นละ
เฮ้อ
ใกล้เฮือนนั่นละ
โอ้ยเบิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นน่ะ
ใกล้มองกินมันปลูกไกลหลายมันยาก
พูน่ะโอ้บัดสิเว้า
ขี่รถแจ๊ๆมาเอาละเออ
อันนี้ก็แม่นเด้อค่ะเด้อเพิ่นจะไปปลูกเฮือนลุงพล
ปลูกไว้ตัว
ใช้เอาให้ FC เบิ่งแหน่
โอ้ย ดูหลายคนเบื่อหน่ายแหละ ให้มันปลูกแล้วก็ยังเบิ่ง
บ่แม่นผักหอมมันแม่เออส่งสิได้หลายนานอยู่บ่พ่ออยู่บ่บ่พ่อเก่าอีก
เออ รถก็คือมีแต่อยากล่มว่ะ
ห้วยมันบ่เที่ยงเนาะเออ มันบ่เที่ยง
เมื่อยแล้วปวดเอวแล้วพัก
เอาพักกินน้ำ
ผ่อนพักก่อน
พักกินน้ำเท่ากันนั่นน่ะ กินน้ำเย็นๆเท่ากัน โอ้ย ว่าแต่เมื่อยแต่เมื่อยเฮ็ดบ่อยู่บ่เซาเบิ่งแหน่พ่อแม่พี่น้องป้าออนพามาปลูกอยู่หน้าป้าออนเพิ่นก็ยังหอบไปปลูกพุ่นน่ะ
เออ อันนี้ก็จะเอาไปหยอด
เดินลูกสายหลาเพิ่นว่าซั่น
เอามันว่างเนาะก็ไปปลูกใส่ไว้ตัวเนาะ
พุ่นน่ะ
ของไผก็กินน้ำกันทั้งตัว
บัดละพอจมเมื่อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็สิว่าก็ได้พุ่นน่ะ
มันไก่ทางนี่ล่ะ
โอ้ย
โอ้ยกับบ่อีหลีเห็นตัว นี่ทียังถีบรถมาไกลเถอะ
พุ่นน่ะ
แต่มันเริ่ม
พุ่นน่ะ
ปลูกไว้ใกล้ๆปากหัน
พุ่นน่ะ เอาง่อยอันง่อยหูดังมาเลยแม่นบ่
นั่น เออง่อยหูดังไว้ใกล้ๆ โอ้ยมันว่างเปล่านี่แหละเนาะ เป็นเตลิดอยู่ปลูก
เอากินน้ำเย็นๆซะก่อนจังเมื่อ
ปนกับผักหวานนั่นน่ะ
ข้อยก็จะไปหดอัน
ดอกแค่มันนั่น
หดมักสลีกับหดมักแตงก็พอละบัดนี้เพราะว่าพวกนี้ข้อยก็หดแล้ว
อันนี้ไปขายทางไหนเสียว่าผมเบี้ยมาเสือก็ได้ เปื่อยกันน้ำมันตายมันแห้ง เอามาแต่ใส่ซื้อน้ำไผมา
ซื้อมาตั้งแต่ผุนใดอยู่อากาศผุนแน่นั่น
อันละ
กระเซ้าละ10 บาท
คนน่ะ ปลูกไปขายไขบัตรได้ลด10 ล้อเพิ่นละเอา
ปลูกไปซื้อนี่แหละปลูกไว้แหละจักสิได้กินซันใดก็ปลูกไปแล้วเห็นต้นมันถือกนำนะ
เออ
กระเซ้าละ10 บาทบ่แม่น ร้อยอาแซนกระสอบน้ำอยู่บ่
เออก็ร้อยอายุกระสอบหนึ่ง
ฮันเด้ <laughs>
ติดปั๊มปลูกยังกระดอกกระเดีย
ย่าพาฟังโลดคุณ FC เอ้ยเพิ่นลอยอันเพิ่นลอยเอาต้นมะเขือบ่หรือต้นมะพริก
ไม่ได้ร้อยจับเอาซื่อๆ
บอกมา บ่ได้ลอยจับเอาซื่อๆโอ้ยบ่แม่นมันหักเบิดละบ่ไปหย่อลงปานหั่น
ไปหาว่าร้อยเลย
เฮ้อเบะ
บ่เคยเอาของผู้ใดซื้อ
เบะบ่แม่นมันสิหักเบิดละบ่เจ้าไปบ้องจังซั่น
โอ้ยมันตายโลด
เอา คือวางซั่นบัดนี้
ก็เอาใส่ดีปานน่ะ
ซื้อมาเป็นเงินเป็นคำเนี่ยอันเศร้าละ10 บาทพุ่นหั่นเออสิไปเว้าให้แต่มันตายมันตายเด้ เออ
ก็หูจักอยู่เนาะ
ปลูกไว้นี่แหละเสียบไว้น้ำมันนี่มันเป็นหมากเป็นหน่วยก็ได้กินเออ
บ่ปลูกจะเถื่อจนตายคาพุ่น
ใครว่าดินมันชุ่มมันน่ะ เดี๋ยวสิปลูกอัน ผักหอมจิกผักหอมลงซะก่อนเนี่ยแต้มผักหอม
ก็เสียบเลย
อืม อืม
ปลูกพ่ออะไรได้แค่นี้
อืม
ที่ไปเอาล่ะ
อืม พ่อละมือนี่
เออมักธิดากับเบิด ได้10 ต้น9 ต้นแล้ว
เออ
พอกินแล้ว
เออ 9 ต้นจะเอาไปนี่12 ต้นก็เป็นเท่าไร เป็น20 21เนาะ
เป็นสิแพงเนาะแนวเพิ่นนำมาปลูกให้ทำกินทำทาน
21 ต้น อืม อืม
บ่ได้ขายก็เอาไปทานไปปันหมูกินไปสันตัว
อืม ปลูกได้มักเอ้ยปลูกหมากอันนี้นะมักสีดานะปลูกไว้มันบ่ได้ดูแลมันยากปานใดดอกแต่มัน
เออ
หากมันติดแล้ว
ป้าบอก ไปเว้า
อืม
คำห้าบ่ใส่ปุ๋ยใส่หยังบ่ปรับปรุงมันจ้างบ่ได้กินอันยาเอ้ย เฮาก็ต้องปรับปรุง
มันหันบ่ได้ดูแลคือจังผักหอมผักแฮมพวกนี้เออ
อันละ หอมมันก็
มันเป็นพืชอันเป็นหมากไม้ระยะยาว
จังเบิ่งอีนางเอาไปมันก็ได้ว่า
อืม
เรือหน่อยเรือหลาย
เออ
เลือกต่ออีหยัง
อืม
เขาเจ้ากับปูเคย เขาเจ้าก็ได้ผู้บ่ปลูกจังซื้อเด้ยามนี้
อืม อืม
คำยามฝนเอิงแมน ปลูกยามฝน ผักหอมมันเปื่อย กายดี เขาเจ้าปลูกหลายๆเนาะเขาเจ้าก็มีหม่องลง โตหยังขี่รถก็บ่เป็น
เฮียนขี่
ป้าออนแล้วขับรถมอเตอร์ไซค์ไปลอง เห็นตัว
เจ้านั่นเฮียนขี่ได้แล้วมอไซค์นั่น
อ้าวบ่ได้เฮียนแหละเฒ่าแล้วเมื่อย
เอา
สิทับตาย อีหลีเห็นไหม
เอากินน้ำกินน้ำกินน้ำแล้วก็เมื่อ้
เอากินและเด โจกนึงแล้วอิ่มแล้ว
ค่ำแล้ว สิ5 โมงแล้วเด้เนี่ย
เออ
เออ
โอ้ยย่านบ่เฮ็ดหยังเด้อมื้อนี้
เอา
โอ้ยขุดอันนี้
ไปฮอดก็ไปอาบน้ำแล้วก็
ซับหญ้าซับผ้า
มาตำสาทาเดี๋ยวสิไปซอยแย่มื้อแลงนี่เออ
มันว่าอันนั้นได้นะ
เดี๋ยวนะกินเดี๋ยวข้อยก็จังหน่อยข้อยก็ไล่ล้างเมื่อละนี่บ่แม่นลูกหลานเจ้าก็สิมาอยู่เดี๋ยวสิโทรถามอยู่
จ้า บ่มาดอกเขาบอกวันที่วันเสาร์
เอามื้อนี้ก็วันศุกร์เด้แม่
อืม
มื้ออื่นก็เสาร์อาทิตย์เด้อซั่น จะลืมแล้วบอกว่ามื้อนี้วันศุกร์
จัก
เออ มื้อนี้วันศุกร์แล้ว
แค่ปล่อยมันหมด
ถ้าแม่นลูกหลานจะมาก็ก้อยปลาหมึกนั่นแหละซั่นเอาออกมาไว้เดี๋ยวสิไปก้อยให้กิน
คือลูกเมื่อยเลยเด้คือลูกตายเลย
โอ้ยบ่ไปง่ายดอก จมเมื่อยตอนนี้เดี๋ยวก็ เฮ็ดคือเก่าเออ นี่แหละเพิ่นว่าจมเท่าใดแฮงยืนเพิ่นว่า เออ จมตั้งแต่ให้ FC เมื่อยจมแต่ว่าเมื่อยเมื่อยหาแค่บ่อยู่บ่เซา จักสิจมมันยังจมก็ยังเฮ็ดอยู่ เออ ลูกหลานเหลนหลอดก็ หาเงินหาคำมาให้ใช้ให้สอยอยู่ เออ ลูกสาวหลาก็หาเงินหาคำมาให้ใช้ให้สอยอยู่ เออ นั่งอยู่ซื่อๆก็สิเป็นหยัง เออ อันนี้หันมีแต่แนวเพิ่นสิเฮ็ด เบิ่งผักเฮาหดแล้วมาฮอดเพิ่นก็ยังมาหดอีกเพิ่งแหน่ความเพิ่นขยันความเพิ่นมัน
มันบ่เปียกแน่เนาะ
คุณ FC เอ้ยเบิ่งเอาโลด เฮ็ดจั่งใดก็คืออัน บ่ได้ดังใจเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องบัดแล้วเพิ่นก็มาจมนำหลังว่าเพิ่นเมื่อยจั่งซั้นเพิ่นเมื่อยจั่งซี้ว่าซั้น
กดกล้วยก็ได้สามเหงา บัดนี้ก็จะไปขุดมาปลูกเดินทุกคน
ปลูกแล้วบ่
เรียบร้อย
บ่โอ้โธ่ เดี๋ยวมื้ออื่นเดี๋ยวพา FC ไปเบิ่งมื้อนี้ค่ำแล้วสิฟ้าวไปหด
กล้วยก็งือปลูกไว้ก็ใส่ใบมัน
น้ำ อ๋อกล้วยฮันนี่ย่าพามาปลูกสามกก
ดอกไม้ก็ยังจิ้มลบไปปลูกไว้อยู่
เอาว่าผู้หนึงก็เอาดอกไม้ไปไว้ก็ดีคือกันปลูกอยู่เดินลุงพลน่ะแฮ่งใกล้
หาละยังจะไป
แฮ่งใกล้ว่า บ่แม่นหยังดอกมันที่โพดนะแม่อยู่นี่
โอ้ย
ที่โพด
ไปยากเจอปลูกไว้วัดของเขาเรียบร้อยแล้ว
ป้าออนก็ขอจบคลิปนี้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ไม่ไปได้ละ